พอหนูอิ่มแล้วหนูก็จะอารมณ์ดีใช่ไหมใช่จ้ะแม่ เออ เออ แต่ถ้าหนูไม่อิ่มหนูก็จะโมโหค่ะแม่ โมโหที่สุดในโลกเลยค่ะแม่เออ โอเคอย่าไปดูโทรศัพท์สิ เออ ถ้าหนูอิ่มแล้วหนูจะอารมณ์ดีแบบนี้ค่ะแม่ ใช่ไหม ถ้าหนูไม่อิ่มหนูก็จะโมโห โมโหค่ะแม่ ใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ปะโมโหค่ะแม่ ใช่ไหมอุ้ยอุ้ยจะคุยกับแม่หรือจะมองโทรศัพท์ดีวะ หืม อารมณ์ดีแล้วค่ะ เออกินไปสี่ออนก็อารมณ์ดีแล้วค่ะ โทรไปฟ้องยายมาก็เลยได้กินนมค่ะ โอเค เออ